สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ พามาตัดแต่งใบหม่อน เขาจะได้ลูกโตๆ หม่อนนี่วิตามินซีสูงนะ ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายนี่มันหม่อนไทยนะ หม่อนไทย ไม่ใช่หม่อนนอกนะ ตัดกิ่งปักชำง่าย หม่อนนอกต้องไปดูช่องน้องหนวด ช่องดิโชสุกอินนะจ๊ะ ไปกดติดตามได้เลย ช่องน้องหนวดอ่ะ ปลูกหม่อนนอกงาม อันนี้เรามาทำให้ดูว่า มันจะได้ทำให้ ลูกเขาโต เอามาเลี้ยงลูกอย่างเดียวอาหาร จะได้ไม่ต้องไปเลี้ยงใบ ใบก็ไปแย่งอาหารเขา หม่อนนี้ก็แปลกนะ ต้องตัด แต่งถึงจะติดลูก ออกตามข้อใบเลยเนี่ย เนี่ยหม่อนเขาจะออกตามข้อใบ มีอะไรก็อัดเข้าไป คลิปสั้นคลิปยาวอัดเข้าไป ทำอะไรก็อัดเข้าไป เดี๋ยวเราจะตัดออกให้หมดเลยนะ ไม่ให้เหลือเลย ใบจะไม่ให้เหลือเลยเนี่ย เนี่ยวิธีการที่ทำให้หม่อนมันลูกโตลูกใหญ่ เป็นพืชที่แปลกดี บ้านใครก็เออบ้านไหนไม่ติดลูกลองดู ลองตัดแต่งดูนะ ตัดเอาริดใบออกให้หมดเลยเนี่ยอย่าให้เหลือเลยเนี่ยใบเนี่ยทุกอย่างเอาออกให้หมด ยอดเยิด ตรงไหน ที่ไม่มี เนี่ย อันไหนที่ไม่ติดลูกเนี่ยกิ่งเนี่ย ตัดออก เอาใบออกให้หมด วิตามินซีสูงตัดกิ่งปักชำติดง่าย ลุยเลย ลองดู ใครมีปุ๋ยอะไรก็ใส่เข้าไปตัดแต่งเสร็จแล้วก็ให้ปุ๋ยเลย ของเรามีน้ำหมักเราก็จะใส่น้ำหมักของเราไง แต่เขาจะ ธาตุอาหารจะไปเลี้ยง ลูกให้โตๆตัดกันต่อไป ไปตัดหลังบ้านแล้วมาตัดหน้าบ้านต่อ เออหน้าบ้านเราก็ยังมีอีกนะเดี๋ยวต้องไปตัด ทำแบบนี้แหละจะทำให้ลูกหม่อน ลูกเขาโตหน่อย นะ ไปละงานเยอะฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกคน งานเยอะจริงๆ แค่นี้นะ